เพราะโลกแห่งการเรียนรู้ได้เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิงในยุคนี้ วิทยากรอย่างเราถึงต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพื่อให้ทันกับการเรียนรู้ของคนยุคใหม่ครับ วันนี้ผมยินดีจะมาแนะนำให้รู้จักกับหลักสูตร Facilitation Skills for Trainer หรือทักษะการฟาสำหรับวิทยากร ซึ่งหลักสูตรนี้เหมาะกับคน สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่ต้องการเป็นวิทยากรมืออาชีพ หรือ Professional Trainer นั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรภายในขององค์กร หรือ Internal Trainers ครับ วัตถุประสงค์สำคัญของหลักสูตรนี้นะครับ จะมี สาม ด้านด้วยกันคือ หนึ่ง ผมต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจความแตกต่างของการสอนแบบดั้งเดิม กับการฟาแบบยุคใหม่ สอง ต้องการให้ผู้เรียนนะครับ ได้เทคนิคการ facilitate ของโลกยุคใหม่ไปใช้ สาม สามารถประยุกต์โดยการเอาไปทำให้เทคนิคการเป็นวิทยากรของตัวเองให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เนื้อหาสาระของหลักสูตรนี้มี สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือต้องการให้คนเรียนรู้ว่าหลักการของการ facilitation เนี่ยมีอะไรบ้าง สอง facilitator กับ trainer ต่างกันอย่างไร ทำหน้าที่ต่างกันขนาดไหน เราจะเบลนมันเข้ามาได้อย่างไร สาม รูปแบบการเรียนรู้ของคนมีหลายแบบ เราต้องรู้ในฐานะวิทยากร แล้วสุดท้ายเทคนิคการ facilitation ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด เทคนิค ขอยกตัวอย่างเช่น เทคนิค เอ เอ อาร์ เทคนิค เอ บี แอล และ Apply World Cafe เป็นต้นครับ สำหรับรูปแบบการเรียนรู้หลักสูตรนี้นะครับ จะมี สอง อย่างด้วยกัน ส่วนแรกผมจะทำหน้าที่นำเสนอสาธิต Facilitate ให้ดูเป็นตัวอย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนจะต้องมาฝึกทำหน้าที่ Facilitator และรับ feedback จากผม หลักสูตรนี้เราจะเรียนกันทั้งสิ้นไม่เกิน สิบ คนนะครับ ระยะเวลา สาม วัน ทุกคนที่มาเรียนหลักสูตรนี้จะได้ฝึกอย่างน้อย สอง รอบ ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบนี้ แต่ละคนจะมีทักษะที่พัฒนาได้อย่างก้าวหน้า ก้าวไกลในเรื่องของการเป็น Facilitator ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ChaiyosPUN ดอท คอม นะครับ